สวัสดีค่ะ ป้าสุค่ะ Sucrocrafts IG Facebook แล้วก็ YouTube ในชื่อเดียวกันป้าสุมีเสื้อมาให้ดูนะคะ เป็นเสื้อที่ถักจากด้าย เย็บผ้านะ ตัวนี้ใช้4เส้นเนาะ ป้าสุอยากมีเสื้อสีชมพู ป้าสุก็เลย ลองผสมสีชมพูที่มีอยู่ อันนี้ทุกเส้นก็ยังอยู่ในเฉดสีชมพูนะคะ แต่เป็น <coughs> สีก็จะมีต่างๆกัน ก็เลยเป็นสีแบบนี้ออกมาแบบนี้ ส่วน จริงๆแล้วเป็นลายเดียวกันเกือบหมดนะคะป้าสุก็เลยสลับให้มีสีอื่นบ้าง อันนี้จะออกม่วง เพราะว่าป้าสุเอาสีม่วงมาผสมนะคะ แล้วก็ถักสลับกับสีชมพู นะ ก็จะกลายเป็นลายขึ้นมานะคะ โดยที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีลายอะไรหรอกนะคะ มีลายจริงๆเนี่ย ตรงนี้จะมี2จุดเท่านั้นเองก็คือลายตรงคอ อยากถักลาย ก็เลยลองถักลายนะคะ แล้วก็ ตรงชาย ซึ่งเป็นลายพัด ก็จะได้ดูพลิ้วขึ้น อันนี้ป้าสุก็เลยได้เสื้อสีชมพูมาไว้ใส่ นะคะ ปรากฏว่าใส่แล้วไม่โอเคนะคะ ผิวป้าสุไม่ค่อยเข้ากับสีชมพู นะ ป้าสุก็เลยเก็บไว้ดูว่า ครั้งหนึ่งเราก็ถักแบบนี้ได้เนาะ อันนี้คือการถักครั้งแรกๆ เป็นแบบถักแบบคนขี้เกียจนะคะ นี่คนขี้เกียจ นี่ ก็เป็นตารางเหมือน รวงรังผึ้งเนาะ เพราะว่าเหมือนหกเหลี่ยม แต่จริงๆตอนนี้กลายเป็นที่นิยมนะคะ ไอ้ตารางหรือว่าตาข่ายแบบเนี้ย กำลังเป็นที่นิยม คือวัยรุ่นชอบถักใส่ เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็น คือใช้ตัวในสีอะไรก็ได้ แบบนี้ก็ถักเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆหลวมๆเลย มีแขนเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวในเล็กๆ เอา นะป้าสุก็เลยมาให้ดูแบบค่ะ เผื่อจะเป็นไอเดียในการถักเนาะ อย่าลืมนะคะ ไอ้ลายพื้นๆนี่แหละ เป็นลายที่สำคัญนะคะ ถ้าถักเป็นก็เพียงแค่สลับสี แล้วก็มีการเล่นลายนิดนึงก็จะโอเคละ อันนี้เห็นไหม เห็นไหม ขาของเขาอะพันหนึ่งครั้งเนี่ย ขาของเขาเป็นช่วงยาวแค่นี้เอง แต่อันนี้ยาวขึ้น ยาวขึ้นเพราะว่าป้าสุเปลี่ยนเข็ม เปลี่ยนเข็มให้เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้น เวลาที่ถักมันก็จะยืดได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็มันก็เลยใหญ่ขึ้น ประกอบกับพอหลังๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตรงรอยต่อตรงนี้ เราใช้ต่อช่วงดอกนะ มันก็เลยห้อยกันลงมา ก็เลยกลายเป็นลายหกเหลี่ยมนะคะ แต่ถ้าถักตรงต่อจากตรงนี้ของเขา จุดตรงนี้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เนาะ ก็มีความถ่วงของน้ำหนักของเนื้อด้ายของเขาเองนะคะ ก็เลยทำให้ลายนี้ดูเปลี่ยนไป ก็วันนี้ก็คง คุยกันแค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้า ป้าสุก็จะมีตัวอื่นๆมาฝากอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ